สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้ามารีวิวพ่วงข้างขายของนะคะคันนี้ขายอยู่ที่ราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ติดตั้งที่ร้านฟรีค่ะติดตั้งนะคะ เอาไปขายของได้นะคะ คุ้มนะคะโช้คสามตัวนะคะล้อซีลวดนะคะล้อยังได้อยู่นะคะ ลูกค้า ด้านบนนะคะ ด้านบนตรงนี้ปูพื้นเมทัลชีทนะคะ ปูให้ใหม่นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นสแตนเลสนะคะ ลูกค้าสแตนเลสนะคะ ด้านหลังนะคะ วางถังแก๊สใหญ่ได้นะคะ ถังแก๊สเล็กก็วางได้นะคะ นี่นะคะ ลูกค้ามี หัวเตา สามหัวนะคะ แล้วก็มีสายนะคะ แล้วก็อันนี้เขาห่อไว้อย่างดีเลยนะคะ เจ้าของเก่านะคะ น่าจะใช้ได้อยู่นะคะ ไม่แน่ใจนะคะ นี่นะคะ ลูกค้าได้ไปคือคุ้มมากเลยนะคะ ด้านบนนะคะกันสาดทั้งสี่ด้านเลยนะคะ สี่พันห้าร้อย นี่คือคุ้มมากเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ผ้าใบแบบอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าผ้าใบอย่างดีเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะแม่ค้าขายแยกให้แล้วนะคะคันนี้นะคะขายเป็น โตเกียวขนมเบื้องนะคะ เจ้าเก่านะคะ คนเก่าเขาขายนะคะ นี่นะคะ ลูกค้า กันสาดสี่ด้านเลยนะคะ คุ้มๆนะคะ ใครได้ไปคือคุ้มมากเลยนะคะ นี่นะคะ สนใจมาดูได้นะคะ แม่ค้าอยู่บ้านโนนคำนะคะตำบลหนองแวง อำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ใครหาไปค้าขายนะคะ งบน้อยนะคะ พ่วงมือสองนะคะ มาจัดเลยนะคะ อยากมีอาชีพนะคะ อยากมีอาชีพแต่งบน้อยนะคะ แนะนำคันนี้นะคะ นี่นะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ มามาได้นะคะ ลูกค้า สอบถามเพิ่มเติมทักในแชทนะคะ ร้านแม่ค้าอยู่บ้านโนนคำจังหวัดสุรินทร์นะคะ บ้านโนนคำจังหวัดสุรินทร์นะคะ ขายจริงส่งจริงนะคะ นี่นะคะ อันนี้ฝุ่น นี่เป็นสแตนเลสนะคะ แต่ว่าฝุ่นเกาะนะคะ ยังไม่ได้เช็ดนะคะแม่ค้าจอดไว้ฝุ่นก็เลยเกาะอันนี้ อันนี้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ อยากดูตรงไหน อยากรู้ตรงไหน สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ รีวิวประมาณนี้จ้า ขอบคุณลูกค้าที่รับชมนะคะ สนใจเอาไปใช้งานได้นะคะ กันสาดสี่ด้านคุ้มๆเลยจ้า รีวิวประมาณนี้นะคะ